วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยว น้ำตกเนื้อกันนะครับ ที่ร้านผัดไทยนายทรายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ วันนี้จะสั่งเป็นเส้นเปียกนะครับ จะน้อยกว่าเส้นใหญ่นะครับ ใส่ลงไปเลย อ๋อ นี่เป็นเนื้อสดนะครับ เนื้อเปื่อย โอเค พอแล้วครับแม่ นี่นะครับ ขั้นตอนนี้ พอ โรยต้นหอมผักชีแล้วก็ กากหมูเจียว พริกไทยนะครับผม น่ากินมากๆเลยนะครับเราไปกินกันดีกว่า หลังจากได้มาเราก็ต้องมาลองชิมกันก่อนนะครับผม ปรุงรสตามชอบได้เลยนะฮะ นี่ดู เปื่อย ชิ้น นี่นะครับโหระพา เด็ดลงไป ใส่ลงไปเลย ใครจะมากลับด้านนอกก็ได้นะครับ แล้วแต่ แทบหลาย Perfect กินดีกว่าไป เนื้อสด อร่อย แค่นี้ ใกล้3 โมงแล้ว เดี๋ยวไปรับคนสวยอยู่ รับน้องนาราที่โรงเรียน3 โมง ใครก็อยากใครมากินก็มาได้นะครับที่ร้าน ร้านผัดไทยนายทรายนี่แหละ กินพร้อมกากหมูไป ยังเปื่อยกับกากหมู ฟินมากดู น้ำอร่อยจริงๆ ลูกชิ้นเอ็นด้วย สั่งได้นะในแก๊ปก็มีนะครับ หรือแวะใกล้เคียง สั่งได้ เนี่ยเนื้อสด เบ้งๆไง ลาไปแล้วสวัสดีครับ